ท่านนะคราวนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Cookie runkingdom กันอีกแล้วนะนี่คลิปที่สองของ Cookie runkingdom ในช่องผมนะ ในครั้งนี้เราได้มาถึงในส่วนของด่านที่สี่ stage สี่แล้วนะ stage สี่ก็น้อยนิดกระจิริดเลยนะ ไม่ได้มีอะไรสูงไปกว่านี้เลย แล้วทีมผมเนี่ยผมก็ได้ไปสุ่มแล้วก็ได้เอสเปรสโซ่กับทับทิมมาเนาะ ทับทิมเอสเปรสโซ่นี้เนี่ยครั้งนี้ผมได้เอาอัศวินมาเพราะผมเคย อันนี้คือผมกลับมาแก้ไขชีวิตตัวเองนะ คือผมเล่นแพ้แล้วได้ดาวเดียวแล้วก็กลับมาแก้ไขนะ เพราะผมจะเอาทับทิมมาช่วยนะ แล้วก็เอามาฮิวบวกพวกตัวอื่นๆนะ แล้วอัศวินที่เอามาเนี่ย ถึงแม้มันจะเป็น rare แต่ผมเอามาช่วยแทงกับหมาป่านะ เพราะหมาป่ามันแทงตัวเดียวมันมันมันอยู่ไม่ไหวเลยนะ แต่ถ้าเอาอัศวินมาด้วยเนี่ย มันจะอยู่ไหว แล้วผมก็เปลี่ยนเซตทั้งหมดนี้ ผมเอารสพริกกับ หิมะออกนะ ตาม ถ้าท่านผู้ชมจำได้นะ ซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ผมก็ต้องเอามาใช้ combo heal นะ เนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชมว่าต้องทำอย่างเงี้ยถึงจะชนะ คือเล่น combo ถึงจะชนะเนี่ย เราก็ต้องขอขอบคุณทับทิมกับอันนี้นะ สมุนไพรเพราะมันเป็นตัวนั้นน่ะ จะพูดยังไงดี มันเป็นตัวแบกเลยนะ ก็คือจริงเราจะเลือดลดนะ แต่เอาสองตัวเนี้ยมันมาช่วยฮิว แล้วจึงมียิ่งมีทับทิมอีก มันก็มาฮิวอย่างอื่นได้ แล้วเราก็จะได้สามร้อยเพชรกัน ที่ผมกลับมาเคลียร์ด่านอื่นๆเนี่ย เพื่อจะเอาเพชรมาสุ่มนะ ที่ผมสุ่มได้ทับทิมก็เอาไปเพิ่มอัตราได้เอสเปรสโซ่นะ แต่ได้ทับทิมมาก็น่าดีใจเลยนะ โอเค ซึ่งเราก็จะพยายามแก้ไขจุดต่างๆนะ แต่ เรายังไม่แก้ไขนะ ครั้งนี้เราจะมาอยู่ที่ stage อันนี้นะ อันนี้อะไรอะ่ะ ถ้าท่านผู้ชมเคยเล่นนะ อันนี้ก็วีรบุรุษ วีรบุรุษคุกกี้ นี่กดรางวัล นี่รับรางวัลนะ โอเค แล้วก็จะเล่นนั่นเลยนะ ซึ่งอันนี้ปกติ ตอนแรกผมไม่ชนะนะ เพราะเซตไม่ดีคือผมเอาหมาป่าเนี่ย มันไปแทงตัวเดียว แล้วมันแทงไม่ไหวนะ ผมก็เลยเลือกเอาอัศวินมาช่วยด้วยนะ แล้วเราก็จะอัศอัศวินกันเลยนะ อัศวินนะ อัศวินผมก็หนึ่งดาวนะ เดี๋ยวผมก็จะเลื่อนระดับมันด้วยนะ ผมว่าเราน่าจะได้ใช้ยาวเลยขนาดพี่ผมนะ ยังใช้ คุกกี้ยันด่านห้าเลยนะ เซตห้า เนี่ยเราเราก็จะได้ประมาณเนี้ย ผมก็เอามาปั้นปั้นนะ อันนี้ผมจะยังไม่ใช้นะเอาแค่ถึงเลเวลสิบเอ็ดก่อนเพราะตัวตอนนี้ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดคือ คุกกี้นะนะ คุกกี้มาร์แลนด์ไม่ก็คุกกี้ดาร์กช็อกโก้นะ ผมจะเอามาช่วยนั้นซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องเน้นลดความเสียหาย critical นะผมก็จะใส่ลดความเสียหายเข้าไป โอเคผมว่าเราน่าจะพอที่จะไปด่านที่ นี้แล้วนะกดเข้ากันไปเลยเมียว ตอนนี้ผมก็ได้ปลดล็อกระบบสมบัติมาแล้วกว่าจะปลดล็อกได้แม่ มันยากมากเลยนะเนี่ย ระบบสมบัติผมบอกเลยผมตุนการ์ดสมบัติไว้โคตรจะเยอะ ที่แล้วผมเนี่ยไม่ได้เปิดเป็นอัตโนมัติให้ระบบมันเล่นให้นะคือผมกลัวมันจะแพ้ไงเพราะมันก็จะใส่ combo skill รัวๆแล้วมันดูเหมือนมันไม่ได้ประโยชน์นะครับ เหมือนมันทำให้ cooldown นะเลเอสเปรสโซ่เนี่ยผมเลยเอา cool time มานะลดลดเวลาไปนะ ลดเวลา skill บอส skill โหท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเล่นนะแล้วมีเอสเปรสโซ่นะผมบอกเลย skill โคตรนานถึงแม้มันจะอาจดูประมาณสิบกว่าวิในความเป็นจริงตอนเล่นเกมของพวกเราเนี่ยมันไม่นานนะ แต่ในเกมตัวเกมเนี่ย มันนับว่านานนะเพราะมันต้องใช้เปิด combo เกือบทุกวิอ่ะ อันนี้แล้วก็ตีกันไปเรื่อยๆตีกันไปเออเดินชมกำแพงเออกับทัพทีมครับนี่ฮิวไปเลยครับทัพทีมเสริมสร้างทักษะตีเร็วไปครับเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่มันก็จะดึงเหมือนดีหลักนะดาซี่ไหมใช่ดาซี่ไม่ใช่ดีหลักนะใน อาร์ วี นะถ้าถ้าท่านผู้ชม จำได้นะเหมือนกันคล้ายๆคล้ายๆกันเลยแบบคล้ายๆแบบแทบไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยนะผมว่า ผมก็งงนะมันจะมีเวลาให้เอสเปรสโซ่ผมเนี่ยโอเคครับพอโดนขังตัวหนึ่งผมจะรีบกดเลยนะเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายเออไม่ใช่เดี๋ยวตายนะแม่ กดกันรัวๆไปครับเอ้ยตอนนี้ไม่ไหวนะคุกกี้หมาป่าเราไม่ไหว เริ่มไม่ไหวโดน damage เยอะนะครับ กดทับทีมฮิวกันไปก่อนนะครับนี่นี่อันนี้ก็เป็น combo นั้นนะ มันมีให้กดสมบัติด้วยอันนี้ก็พลังขนมน้ำตาลเนี่ย จะฟื้นคืนชีพให้กับคุกกี้ที่มีพลังก่อนหนึ่งตัวนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่กดใช้รัวๆเออ เออ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะจะแพ้แล้ว หมดเวลา โอ้มันมีเวลาบอกนะ แล้วก็ไม่ชนะ นี่ โอ้โห อยากแข็งแกร่งวันนี้ บอกเขาบอกให้เราอัพ ในส่วนของสมุนไพรนะ ให้อัพสมุนไพร ดูสิ แล้วถ้าอัพแล้วพวกเราจะชนะไหมครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอ้นี่ไง อัพ skill ผมเอา cool time มันจะได้เร็วๆไงท่านผู้ชม ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับสมุนไพรนะ โอเค ซึ่งอันนี้ก็อัปเดตใหม่อย่างที่ท่านผู้ชมรู้นะ คนที่สำหรับคนเล่นนะอันนี้สำหรับฟอคนเล่นนะ สำหรับคนที่เล่นก็จะได้พบกับตัวละครใหม่อย่างคุกกี้จิ้งจอกนะ จึ๊บจึ๊บนี่ ซึ่งผมไปดูรีวิวมาแล้วนะ เขาบอกว่าไม่แนะนำให้ซื้อนะ ใช่ครับ เขาบอกว่ามันอะ จะถ้าเปิด ulti นะ มันก็จะเป็นตอนแรกมันเป็นหมาป่าใช่ไหม แล้วพอเปิด กด ulti มันก็จะกลับมาอยู่กองกลาง ถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยนะ คือจำรายละเอียดที่เขาบอกไม่ได้ แล้วมันก็ไม่ดีนะ คือ ครั้งเนี้ยเอสเปรสโซ่ผมก็ต้องไปแทงแทนใช่ไหม ถ้าผมเอาตัวเนี้ยแล้วเอาไปแทนหมาจิ้งจอก อ่าสมมุตินะผมเอาไปแทนหมาป่านะ ไอตัวเนี้ยมันก็ไปอยู่หลังอัศวินก็โดน damage เต็มๆ เข้าใจไหมครับ แล้วซึ่งคือมันก็สุ่มยากแล้วผมก็หมดไปกับกิจกรรมเนี่ยผมก็ต้องยอมไปซื้อเพื่อเอาตอนแรกก็คิดว่าดีก่อนดูรีวิวไงครับ นี่ก็ยังไม่ได้ดูรีวิว แล้วก็ซื้อของที่เขาบอกว่าให้เอามาประดับนะ อันนี้ผมก็ได้เอามาเป็นเนี้ยเลย อือหือ คือไม่ภูมิใจเลยอะตั้งแต่รู้ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เออนี้แล้วก็มาตกแต่งเล่นๆระหว่างพูดไปนะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยภูมิใจในตัวมันมากเท่าไหร่นะ คือตอนแรกคิดว่ามันจะโหดแบบจัดๆเลยนะ อือหือ แต่สุดท้ายมันก็เป็นได้แค่ตัวที่โหดนะ แต่เขาบอกว่า มันก็แล้วแต่คนนะ ถ้าคนอยากจะเอาก็เอานะ คือ เขาไม่รู้นะ ซึ่งผมว่าผมก็จะเก็บกักตุนไว้นะ ผมก็จะเอานะ ใช้เพชรให้มันหมดหมดไปนะท่านผู้ชมจำไว้ แล้วอย่าไปประหยัดเยอะนะ แล้วมันก็จะมีแต่อันแบบเนี้ย ผมก็ refresh ไป อันไหนใช้เยอะ เอ้ยคุกกี้ทับทิมเราต้องส่งเสริมวัฒนธรรมให้เขานะ คุกกี้สมุนไพรเราก็ต้องส่งเสริม ของไม่ดีนะ refresh ไป อันนี้มูลค่าแพงไป refresh ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็จะไปเล่นในส่วนของนี้กัน arena ผมขึ้นเป็น silver นี้แล้วนะครับ พลังต่อสู้นี้ผมเยอะกว่าเดิมนะ คือผมใช้เป็นตัวเนี้ยมันก็จะเจ็ด เจ็ดพันกว่า มันก็เยอะนะ เนี่ยแต่ดูคนนี้ดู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 เขา silver สองอะไรเนี่ย ผมคือผมตามไม่ทันไง ซึ่งถ้าผมเอาหิมะออกท่านผู้ชมดู damage นะ ปุ๊บหกร้อยแล้วเมื่อผมเอาพริกออก เหลือห้าร้อยนะ ซึ่งมันจะเป็น combo ที่ดีกว่านะ แต่แลกกับข้อเสียที่ damage เราจะไม่โดดเด่นนะ แต่มันก็ไม่เกี่ยวหรอกนะ ถ้าเจ็ดหมื่นมันก็อาจมีสิทธิ์ชนะคนอื่นด้วยนะ อืม คราวนี้เราตีอันนี้นะให้ดูสักหนึ่งทีก็ได้นะหนึ่งครั้งไม่ใช่หนึ่งที โดยตัวที่ผมกลัวมากที่สุดคือตัวอะไรไหมรู้รู้ไหมครับ ใช่แล้วครับ ไอสตรอเบอรี่สามดาวอย่างเงี้ย ผมกลัวมาก แล้ว damage เขาล้นเปี่ยมเลย แต่เราไปเล่นสักนิดสักหน่อย ไม่เสียหายหรอก อันนี้ขอดู skill ก่อนนะ พลังจากขนม ขนนกน้ำตาล จะช่วยคืนชีพให้กับคุกกี้ที่หมดพลังก่อนหนึ่งตัว อ๋อ นาฬิกาเยลลี่ ค่อยๆเดินเร็วอยู่เสมอ จะช่วยลดระยะ cooldown เนี่ย อันนี้ผมใช้นะ เอามาใช้ช่วยเอสเปรสโซ่นะ หรือตัวอื่นๆตอนใกล้แพ้นะครับ คราวนี้เราจะต้องชนะนะ ขอสักคนหนึ่งก็ยังดีนะ จะชนะไหมเนี่ยหืม รู้จักท่าทางอาจจะไม่ชนะเลยก็ได้นะ โอเคครับ กด กด กดนี้ได้ไหมผมจะกดใช้สมบัติเนี่ยครับ เออ เอสเปรสโซ่เอาแถวหลังไปให้หมดนะ เอสเปรสโซ่เอาเกลี้ยง เอสเปรสโซ่ นี่ ใช้ไปแล้ว นี่ เอาไปเลยนะ เอ้ย นาฬิกาดิ นาฬิกาเลย เอานาฬิกามาสิครับ อือหือ นี่อย่างน้อยก็ยังชนะนะ ผมก็งงนะ ผมกดนาฬิกาไม่ติดหรือว่าผมใช้ผิดวิธี ตาสองตัวก็ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งต่อไปเราจะทำภารกิจอะไรกันดีนะครับ อ๋อ โหมดใหม่อย่างโหมดความมืดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปตี dungeon แรกให้ดูด้วยกันนะ เพราะมันต้องเรียงระดับเป็น basic basic ไปครับ ดูร้านเหรียญสิ มีอะไรให้แลกไหม อืม ก็จริงแล้วก็อยากแลกเอสเปรสโซ่หรือทับทิมนะ แต่มันแพงไปนะ มัน มัน มันยิ่งกว่าไอ้อันนั้นอีกนะ ไอ้ที่ต้องสุ่มแล้วจะได้นะครับ อืม ทับทิมเนี่ย อันนี้เสียสี่ร้อยยังไม่เท่าแปดร้อยเลยนะ แต่อันนี้ต้องเสียเพชรเยอะกว่า แล้วก็ขอไปแวะดูดูอะไรบ้างนะ โอเคท่านผู้ชม ผมพร้อมแล้ว เราจะลองไปเล่นในส่วนนั้นกันดูนะ โหมดความมืด โหมดความมืดนะ stage หนึ่งถึงสองนะเราจะไปนะ ขอดูก่อนว่าอันไหนได้เพชร เราอยากได้เพชรอ่ะ โอ้โหสองถึงสิบสี่มันไม่ค่อยคุ้มค่าสำหรับผมนะ อยากอยากได้อันที่มีเพชรเยอะๆ มีบ้างไหมมีบ้างไหมห้าร้อยโอ้ยใครไม่มีให้ได้เพชรเยอะๆเลยนะท่านผู้ชม สูงสุดหกร้อยไอ้นี่หนึ่งพันแต่มันต้องแปดเลยเราเราไปไม่ไหวหรอกนะ โอเค เราก็ต้องกดไปเรื่อยๆใช่ไหมไปถึงด่านหนึ่งนะเดี๋ยวเราก็จะเดี๋ยวมันเพื่อไปกับประหยัดเวลาแล้วกดข้ามครับ โอเคท่านผู้ชมทุกท่านผมก็ได้มาอยู่กับด่านหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็จะเข้าสู่ในส่วนของ โหมดความมืด เปี้ยง ผมก็ดีนะมันก็มีเหรียญวิญญาณ Dark Choco นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเมื่อเรามาถึงจุดจุดนี้นะ เออมันดูไม่ได้แต่แค่ด่านแรกมัน damage หมื่นกว่าซึ่ง ผมไม่น่าผมคิดว่าผมไม่น่าจะไหวนะในส่วนความคิดของผมผม ไม่น่าไหวนะ แต่ถ้าเราได้เนี่ยสามสิบเก้านะแล้วก็จะได้ Dark Choco สามนะ เราก็เอาสามคูณเท่าไหร่นะ อืม แล้วก็สามคูณหกนะมันก็สิบแปด ก็เจ็ดครั้งนะ เล่นเจ็ดครั้งแต่ถ้ามันรัวๆนะ กดกันรอไปนะ ผมว่าเรายังไม่ต้องกดอะไรมากนะ เพราะมันก็ยังคงเป็นด่านหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นพลังต่อสู้รวมของทั้งหมดทั้งด่านนี้นะน่าจะเป็นพลังต่อสู้รวมนะ คือผมไม่รู้นะอันนี้อาจจะเป็นพลังต่อสู้รวมก็ได้นะ แล้วก็รอกันไป ผมผมว่ามันน่าจะใช่จริงแหละเป็นแค่พลังต่อสู้รวมเออไม่ใช่พลังต่อสู้ของ monster ตัวนั้นนะ เอาผมดูอีกทีเนี่ยมันดูแตกต่างกันอย่างลี้ลับเลยนะ โอเคนะเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นต่อๆอีกนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และกดแชร์คลิปนี้นะบ๊ายบาย